สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากคณะศึกษาศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีการศึกษานะคะ วันนี้พวกเรามาดูหน่วยงานที่ศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช ค่ะ
ประวัติความเป็นมา ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาแห่งชาติ จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับประชาชน เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปเกิดความสนใจ ใฝ่รู้ และเข้าใจหลักการวิทยาศาสตร์ ผ่านสื่อและนิทรรศการแบบมีส่วนร่วม วัตถุประสงค์ กลุ่มเป้าหมาย และวิสัยทัศน์ มีวัตถุประสงค์ในการเผยแพร่ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียน กลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ นักเรียน นักศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา และประชาชนทั่วไป โดยมีวิสัยทัศน์ว่า ดินแดนแห่งการค้นพบความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ แนวทางการบริหารงานและงบประมาณ ใช้แนวทางการบริหารแบบมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้บุคลากรทุกฝ่ายร่วมพัฒนากิจกรรมให้ตอบโจทย์ผู้เรียน งบประมาณได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล ผ่านกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม รวมถึงรายได้จากกิจกรรมภายในศูนย์ การบริหารงานบุคลากร มีบุคลากรหลายฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหาร ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายผลิตสื่อ ฝ่ายเทคนิค และฝ่ายประชาสัมพันธ์ ทุกฝ่ายทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ หลักการบริหารงานและโครงสร้างองค์กร ยึดหลักการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพ โปร่งใส และเน้นผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ โครงสร้างองค์กรประกอบด้วย งานบริการทั่วไป งานพัฒนาสื่อและนิทรรศการ งานวิชาการ และงานบริหารประชาชน สื่อและเทคโนโลยีการศึกษาในหน่วยงาน ให้ความสำคัญกับสื่อการเรียนรู้สมัยใหม่ เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่ออินเทอร์แอคทีฟ เทคโนโลยีเสมือนจริง VR และเทคโนโลยีเสริมจริง AR กระบวนการผลิตสื่อมีขั้นตอนการตั้งแต่การวิเคราะห์ ออกแบบ ผลิต ทดลองใช้ และประเมินผลก่อนนำไปเผยแพร่ ให้ประชาชนได้เรียนรู้อย่างสนุกและมีประสิทธิภาพ
สำหรับวันนี้นะคะ ที่พวกเรามาดูงานที่ศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช นะคะ ก็ได้มาดูหน่วยงานการทำงานของเขา แล้วก็ได้มาดูเทคโนโลยีการศึกษาต่างๆนะคะ พวกเราก็ได้ความรู้มากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ